ได้ข่าวว่า
ครับ
ติดสวยขึ้นจริงหรือเปล่า
มันเป็น fake news ครับ มันเป็น fake ที่มันเพิ่งแต่งตั้งมาเมื่อกี้ผมแบบงงมาก
เขาจะเขาจะไปประกวดในมิสแกรนด์
เออ
เราบอกเดี๋ยวนี้
ปีหน้า
ไม่ใช่นะครับ
ต้องฝากบอลนวัดไปด้วยนะครับ
ใจเย็นๆ ไม่ใช่นะครับทุกอย่างมันมันแต่งขึ้นมาครับ
เออ
เห็นเห็น
ใครแต่ง
มันนี่
โพสเห็นโพสไปนวดหน้าไปอะไรเงี้ยสวยขึ้น
คือคือกว่าที่เราจะไปเข้าคลินิกทำหน้าได้คือเดินตามนุ๊กธนดลครับ
ครับ
เพราะว่าเขาชอบเข้าคลินิกก่อนเราก็เลยเอออยากรู้ว่าเป็นยัง
เออ
ว้ายตายแล้วเข้าเราเฉยเลย
ไง
แล้วทำไมช่วงนี้ถึงแบบว่าหันมาดูแลตัวเองอ่ะ
ดูแลตัวเอง
ก็ ก็เนื่องด้วยแบบว่า คิดว่าแบบอายุยังเยอะขึ้นแล้วด้วย <laughs> ก็เลยแบบว่า อยากดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นดูแลแบบผิวด้วยเพราะว่า
ผิวพรรณ
เพราะว่าเราไปแข่งรถมันก็ดำดำขึ้น
เผื่อมีโอกาสเผื่อมีโอกาสดีๆเข้ามามันก็จะได้ทำใช้งาน
เรามีโอกาสอะไร เอา
เราดูแล
อ๋อ
มองหน้ามันเลยมองอยู่
อะไร เราเราเน้นอะไรเป็นพิเศษ
ก็เหมือนแบบชอบดริปวิตามิน เพราะว่าจะได้เสริมภูมิต้านทานของร่างกายด้วย
อ่า
เออ แล้วจริงไหมเขาติดสวยจริงเปล่า
ที่สวยครับ
นุ๊ก
ลูก
เอา เอาเอา
โมเมน
เอา ไม่คือเขาเขาอะเป็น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 หญิงหล่อที่มีความสวย
อ่
อ่า
เออ
า
ก็ดูดีขึ้นเราก็เลยมองว่า
แปลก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 ตอนนี้เดี๋ยวกำลังประมวลผลครับ
สวยขึ้นแปลก
อ่ะ
แต่เราได้อานิสงส์จากเขาไหมแบบว่าเห็นเขาแบบดูเฟซดูแบบสุขภาพดีขึ้นแล้วก็อยากจะเข้าตามเขาไหมสำหรับคน
ก็จริงๆ ผมก็มีมีมีเข้าอยู่ครับ
คือก่อนที่ไปจะเข้าคลินิกได้ อันนี้เข้าจนเหนื่อยแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋
มีตัวอย่างมาจากข้างๆก่อน
อ ใช่เขาบอกเขาเป็นคนแนะนำ
เออเราเป็นคนจุดเริ่มต้นก่อน
ใช่
ก็นึกว่านี่บิวไงไม่ใช่สรุปว่าเป็นนุกเออ
ผมเป็นคนบิ้วผมผมอาจจะพูดกับเขาประจำว่าเราเป็นผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะ
อ่
เออ
เราต้องก้าวความสวยไปข้างหน้า
า
เออ
ในทุกๆวัน
พูดไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อย
อย่าเอาอะไรกับผมนะครับผม
ทำไมเวลาคนชมสวยไม่ ไอ้นี่เหรอมันจะกระจีเหรอ
ๆมันแบบไม่น่าใช่นะ
เออ
เขาเป็นหญิงหล่อเป็นหญิงหล่อ
เออ ดู body
อ๋อเหรอเหรอ
เป็นหญิงหล่อแต่ เอฟ ซี ชอบชมว่าสวยเฉย
เออ
คนจนสวยแปลกแต่ว่าหล่อ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เลยเป็นแกนนำครับ
แล้วเราดูแล้วยังไงบ้างเรารู้สึกแบบเออดูแล้วก็เพลินดีไหมเห็นแล้วแบบเออเขาดูดีนะเขาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาคายอ้อหรือเปล่าเนี่ย
ใครอ้อใครอ้อ
ผมก็งงกันนะตอนเนี้ย
เออ
ไม่มันก็ดูดีขึ้นครับแล้วก็เรื่องสุขภาพที่เราเคยเป็นห่วงเห็นเขาดูแลตัวเองเงี้ยเราก็เราก็หายห่วง
อ่า อ่า
ก็แต่อย่างปายมีการแบบว่าไป ทำปรับโครงหน้าปรับเรื่องแบบฟันอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบรับโหงวเฮ้งเหรอได้ข่าว
อ๋อ คือทำฟันตั้งแต่ตั้งแต่ปีต้นปีแล้วครับ ใช
อ่าแล้วมีอะไรอีกมีมีมี
่ แล้วก็มีมีมีทำฟันแล้วก็มีตัดเหงือกด้วย
ตัดเหงือก
เพราะว่า
ใช่
ด้วย
ตัดเหงือกมันดูน่ากลัวมันเป็นเคสใหญ่เลยนะมันน่ากลัวเลย
คือมันมันดูเป็นเคสใหญ่ แต่พอได้ไปทำจริงๆ เรื่องเราไปทำอยู่อ่าคอสเตน คุณหมอก็ดู
เดนมาร์กเหรอ
โอ้ยลูกคลินิกคอสเตน
อ๋อโอเคโอเค
คอสเตนดูแลเราอย่างดีเราก็ที่แรกกลัว
ครับ
พอได้ทำจริงๆมันก็ดูดูสบายสบาย
เราเราเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมเรื่องโหงวเฮ้งหน้าเรื่องอะไรพวกนี้
แล้วมัน จริงปะ
อืม
เสริมตรงนั้นแล้วแบบช่วยตรงนี้อะไร
อาจจะไม่ได้รู้ว่าเสริมแต่ก่อนแต่ก่อนมีแบบ คนแบบอบอริจีเหงือกผมผมก็เดี๋ยวไปตัดทิ้งเลย
อ๋อ
เออ
มันเป็นปมด้อยปมด้อยเล็กๆของเขา
ใช่ครับ
คือเหมือนมีคนมาจี้ปมเราอย่างนี้
ตอนแรก
อ่า
ใช่ไหม
ที่ปมครับ
แล้วก็ปฏิญาณว่าเออเดี๋ยวไปทำเลยเดี๋ยวไปตัดเหงือกออกไปเลย
เออ
ดีนะมันยังเหลืออยู่
เอา
แล้วมันต้องแบบมันก็เลยเป็นแบบว่าเราต้องไป
ทีนั้น
recheck อะไรเพิ่มเติมไหมครับที่แบบ
ที่เราไปตัดออกมาเลย
อืมก็
หรือทุกอย่างเข้าที่หมดแล้ว
ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้วครับที่ที่จริงไปทำตั้งแต่ต้นปีแล้ว
แล้วมันปังขึ้นจริงไหม
กำลังปัง
เออตกตกเรามาเรามาสับเลยแล้วสับอะไร
ขาย
เรามาขายอ้อหรือ
<laughs> ใครว่า
อ้อ
เรามาขายอ้อหรือเรามาอะไรเนี่ย
ไม่อยากรู้ไงว่าพอไปทำแล้วมันดีขึ้นจริงเปล่า
อ๋อ
มันก็เสริมสร้างความมั่นใจให้กับเรามากขึ้นมากกว่า
แต่ดูดีขึ้นดูดีขึ้น
งานที่เยอะขึ้น
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
เอ อ
หรือว่าแบบเอองานเข้าสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านอะไรแบบเนี้ยที่แบบเห็นความชัดเจนแตกต่าง
รอ รอรับโทรศัพท์อยู่ครับ ยังไม่โทรมาเลย
เอา
มีแผนจะไปทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับสำหรับพวกเรา
ทำทำหมายถึง
อืม
พูดอะไร
อะไรพี่ทำ
หมายถึง เอาตัวนุ๊กเองอะนุ๊กอยากทำ
ทำอะไรนะ
นุกด้วย
อะไรเพิ่มเติมเพื่อเสริม
เสริมหล่อเสริมหล่อ
เสริม
หล่อ
โอ้
หล่ออยากทำอะไร
เพื่อเรื่องงงเรื่องงานอะไรอย่างงี้ไหม
อย่างผมนะ
เออ
ผมอ่ะฉีดวิตามิน แล้วก็ นิดๆหน่อยๆ
อาทิเช่น
ทำอย่างอื่นผมไม่กล้า เอ่อไออะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเกี่ยวกับหน้าถามว่าอยากทำไหมอยากทำนะแต่ผมกลัว
ศัลยกรรมผ่าตัดอะไร ศัลยกรรมผ่าตัดไม่กล้าใช่ไหมที่มัน
ผมผมคนกลัวครับใช่ มันก็เลยอยู่แค่นี้แหละครับ
หรือว่าเรารู้เราหรือว่าเราคิดว่าเราหล่อแล้วแหละเราแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ ไม่มันมีผู้ใหญ่แนะนำว่าเออก็ควรทำเยอะเออควรควรทำให้มันโอเคกว่านี้นะอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยผมว่าไม่ยอมไปทำผมกลัว มันก็เลยอยู่แค่นี้แหละครับ
โอ้ยแต่ก็หล่อ
ปลายนุกหล่อไหม ไม่เอา
เอามา
พี่ผม
ตะกี้เขายังชมเราเลย
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้
เออดับเบิล
แต่นุกเขาสวยขึ้นครับ เพราะว่าเพราะว่าปีนี้เขาว่าเขาจะไว้ผมยาวแล้ว
เฮ้ย
ก็เป็นอยากเป็นกำลังใจให้เขา
เลอ
ผมจะไว้หนวดไว้ผมนะครับ
เออกี่เมตรไว้ผมยาวกี่เมตร
ทำไมอะเพื่ออะไร
โปรมีโปรเจกต์อะไร
ยาวไหม
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะเอาไว้ไว้ประมาณอันนี้ประมาณแค่นี้พอ
อ๋อ
อุ้ยทำไมทำไมทำไมนะมือเป็นอย่างนั้น
เปลี่ยนลุคเหรอจะเปลี่ยนลุคเหรอ
เปลี่ยนลุคนิดนิดหน่อยครับ ลองดูลองดูในชีวิตนี้
เป็นโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าที่ไว้ผมยาว
ก็ ไม่มีครับเอาตรงไหม
อยากไว้
อยากไว้เฉย
อยากไว้เฉยครับอยากอยากลองเปลี่ยนลุคดูถ้า
อ่า
ไว้แล้วมันมันมันเหมือนก็ก็ไว้ต่อไปแต่ถ้าไว้แล้วไม่เหมือนก็ก็ตัด
เออ เหมือนอะไร
เออ
เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เออเออ
ไม่คือไม่คือ
ตั้งความหมายว่าว่าจะเหมือนอะไรครับ
เออ คือโบคือสิแหม
อ๋อคือบอกคือ
อ๋อ
ครับ
เหมาะไม่เหมาะหล่อไม่หล่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับอ่ะอ่ะเข้าใครว่าตอนไหนครับเนี่ย
เออ
ฮัลโหล
ไม่ตัวเรามีต้นแบบไหม
โรงภาพยนตร์ที่หกและเจ็ดนะครับท่านใดที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ล่วง
นี่ก็
มี reference ไหมว่าแบบว่า
หน้ามานะครับอยากให้
เอออยากเป็น
เฮ้ยอยากแบบทรงใครทรงแบบของใครอะไรแบบเนี้ย
เข้าไปที่โรงภาพยนตร์ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่า
เออมี reference ไหม
เดี๋ยวนักแสดงจะเข้าไปทักทายในโรงภาพยนตร์นะครับ
แบบแบบนี้ครับ แบบนี้
อ๋อใช่ครับ
โรงภาพยนตร์ที่หกและเจ็ดนะครับ
ตอนนี้ผมตัดผมมันเลดอยู่
มันเลย
ใครที่ซื้อบัตรล่วง
มันเลดอยู่
แต่ก่อนผมเคยไว้แบบนี้
หน้ามาอยากให้เข้าไป
ครับผมก็จะ
อ๋อ
นั่ง standby ในโรงภาพยนตร์นะครับผม
กลับมาไว้แบบนี้แต่ว่าจะยาวกว่าเดิม
อ่
อะไรเงี้ย
ส่วนแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นนะครับทยอยเข้าโรง
า ลากไต
ใช่
ภาพยนตร์ได้เลยเพราะว่า
รักใส่แล้วข้างบนก็จะยาวยาวขึ้นหน่อย
ภาพยนตร์เราจะฉายตรงเวลา
แล้วคุณปายมีแพลนจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับหลังจากที่มั่นใจตัวเองขึ้นมากขึ้นแล้ว
ยี่สิบนาฬิกานะครับภาพยนตร์จะฉายตรงเวลานะครับ ให้ทยอยเข้าโรงภาพยนตร์ได้แล้วนะครับขอบคุณ
ตอนนี้แบบอยู่ตัวแล้วครับแต่ตอนนี้แบบ
อ๋อ
ครับ
อ่าตอนนี้โฟกัสที่การแข่งขันรถมากกว่าใช่ครับ
แล้วแข่งรถเป็นไงบ้างจ๊ะ
แข่งรถสนามแรกบางแสนก็ผ่านผ่านไปได้ได้ด้วยดี
ล่าสุดเนาะ
ใช่ มีมีแข่งที่บางแสนเป็น street circuit แล้วก็มีแข่งขัน endurance หกชั่วโมงครับ
โอ้ได้ไปดูไหม
ยังไม่ได้ไปดูครับในปีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีได้ไปสักหนึ่งสนามแน่นอนแน่นอนครับ
นี่แพลนไหมครับเพราะว่าเขาจะมีแข่งอีกสนามหนึ่งที่
อ่าที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
ภูเก็ต
เออ
คือบางแสนนุกเขาไม่อยากไปเขาอยากไปที่ภูเก็ต
โอ้
ไปไกล
ใช่ครับแล้วก็เขาน่าจะเพิ่มไป
ไกลกว่าไกลกว่า เดี๋ยวก็นะ
เอา
เชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
พูดแล้วนะเขาพูดแล้วนะ ต้องไปไหม
ไป ไกลมากเลยนะไป
ๆอ้าวเราจะได้ไปเที่ยวด้วยไงไปพักผ่อน
เออเนี่ย ใช
อ๋
่
ไปสูดบรรยากาศ
อไปเที่ยวดู
ก็คือถ้านุกไปนี่คือเรากำลังใจเรา
พูดเยอะ พูดอย่างกระอยู่จากนี่ไปรังสิตน่ะ
ดูไปแบบกำลังใจแบบเต็มเต็ม
กำลังใจเราคือแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมเออ
ก็คือเหยียบและเหยียบสุดเลยเหยียบทะลุเลย
ใช่ครับ
รอบก่อนเข้าไปก็เหยียบแบบนี้แหละเรานั่งเรานั่งดูอยู่บนสนามอ่ะ
ก็เหมือนเดิม
ร้องสุดท้าย
เออ
เหมือนเหมือนมันกำลังขี่ชมวิวอ่ะ
แรงว่า
แล้วเปิดเพลงไอ้เปิดเพลงแม่บองสีอ่ะ
เออ
เออเฮ้ยแต่ปีนี้ผมเอาแท้แล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
เออ
ปีนี้คิด ปีนี้ผมการันตีว่า ปายน่าจะมีโอกาสได้ขึ้นแท่นแน่นอน
โพเดียม
โพเดียมโพเดียม
มันนอนสักครั้ง
ขึ้นแชมป์ขึ้นแชมป์
ได้ขึ้นโพเดียมแน่นอน
เราก็ตั้งเป้าหมาย ไปก็ตั้งเป้าหมายไว้นะก็คืออยากขึ้นโพเดียม
ใช่ปีนี้ก็หวังหวังที่จะขึ้นโพเดียมสักสักที่
ให้รางวัลอะไรถ้าเกิดไปได้ขึ้นโพเดียมจะเตรียมอะไรให้ไป
อัดฉีดหน่อยป๋า
ของขวัญของขวัญอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
อาจีอาจี
เดี๋ยว กูได้อะไรเนี่ย
ได้ได้แน่
ในหน้าเหรอ
เออได้นะกล้องเยอะมาก
เออ
ถ้าปลายปลายโอริโอขึ้นโพเดียม
มีพยานพยานเต็มเลยพยานเต็มเลย
นุกธนดลจะมอบ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
เออ
สองร้อยห้าสิบล้านบาท
โอ้
เอาไปสร้างตัวอะไรนะแบบนั้น อ่าก็กำลังใจดีๆแหละเออขอให้ได้ขึ้นก่อนแล้วกัน
เออ
อ่ะ
เอ
เฮ้ย
อ
ขึ้นก่อนค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเรื่องกระดาษฉีกค่อยว่ากัน
อ่าใช่ขึ้น
พอปุ๊บขึ้นโพเดียมปั๊บหายมึบ
ให้
เออ แต่ไม่เป็นไรเรามีหลักฐานแล้วหลายหลายกล้องแล้ว
อ๋อใช่
ให้ฝากใครอ้อนหน่อยโปรโมทใครอ้อนให้หน่อยเร็ว
เออฝากขาย
โอ้ยสาธุสาธุ
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย อ่ะโปรโมทใครอ้อนหน่อยเร็วใครอ้อนแล้วใครอ้อนแล้ว
ไปแล้ว
ครับก็ฝากไคอ้อนะครับผมเป็นหนังของพวกเราคนอีสานนะครับผม
ใช่ครับผม
ตอนนี้ ผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ เอฟ ซี กรี๊ดเยอะนะฮะ
เออ
ว่ามันมันเหมือนเหมือนเหมือนงานเรา
ใช่แล้วก็ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสิบเจ็ด
ครับ
กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยคายอ้อหนังของพวกเราชาวอีสาน
ใช่ครับคิดว่าออกมาดีแน่ๆ
ใช่
เพราะว่าพวกเราคนอีสานแล้วเรื่องคายอ้อเรื่อง เอ่อตำนานเรื่องครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยมันย่อมศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วผมคิดว่าพี่โจน่าจะ ทำออกมาได้ดีแล้วก็รวมถึงนักแสดงแต่ละคนคือระดับเทพๆทั้งนั้นเลยก็ฝากชมด้วยนะครับ